ตำบลดวนใหญ่เป็นตำบลขนาดกลาง มีประชากร 7,200 กว่าคน ประชากรผู้สูงอายุ 1,200 กว่าคน งั้นถ้าตามมาตรฐานกรมการอนามัยโลก ต้องถือว่าตำบลดวนใหญ่เกือบจะเป็นตำบลผู้สูงอายุ 100% ด้วยเหตุนี้มันจะมีปัญหาในการดูแลผู้สูงอายุอยู่ 3 เรื่อง เรื่องที่ 1 ก็คือเรื่องของสุขภาพ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาจากผู้สูงอายุให้กับลูกหลาน และเรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับผู้สูงอายุ
ครับในฐานะที่ผมเป็นประธานเครือข่ายชมรมผู้สูงอายุนะครับ ผม มีความภาคภูมิใจที่พี่น้องเฮาได้มามีโอกาสได้มาร่วมกัน ก็ อยากให้ทั้งหน่วยงานของทั้งอบต.ให้เพิ่นอยากให้เพิ่นให้ ความสำคัญกับผู้สูงอายุ เรื่องการดูแล นะครับอยากให้เพิ่นจัดหาหน่วยงานต่างๆลงมาเพื่อสิได้ดูแลผู้สูงอายุ
การดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่ของเรานะครับแล้วก็ดูแลในทุกมิตินะครับด้านร่างกายนะครับ ด้านจิตใจด้านสังคมนะครับดูแลในองค์รวมเลยนะครับ ส่วนในรูปแบบของการดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่นะครับเราก็จะแบ่งเป็น3ส่วนหลักๆในส่วนของที่1ส่วนที่1นะครับในส่วนของชุมชนนะครับ โดยท่านผู้นำชุมชน กรรมการหมู่บ้านร่วมกับอสมนะครับ ในกลุ่มนี้นี่เขาจะมีข้อมูลอยู่แล้วว่า ผู้สูงอายุในพื้นที่เขานี่ในเขตรับผิดชอบเขานี่เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นการรวบรวมชื่อสกุลที่อยู่ อายุเท่าไหร่นะครับน้ำหนักอะไรทุกอย่างนะครับในส่วนที่2นะครับในส่วนของด้านสุขภาพอนามัยนะครับ เราจะนำข้อมูลมาจากส่วนที่1ที่ทางชุมชนสำรวจมาแล้วนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับโดยทางสหวิชาชีพนะครับทางพยาบาลนักวิชาการวิชาชีพต่างๆนะครับร่วมกับทางอบต.ร่วมกับ caregiver นะครับในพื้นที่นะครับ มาวิเคราะห์ข้อมูลว่าจะมีผู้สูงอายุ แบ่งเป็นสัดส่วนได้ยังไงบ้างเช่นผู้สูงอายุที่แข็งแรง เราก็จะดูแลอีกแบบนึงนะครับผู้สูงอายุที่เจ็บป่วยเราก็จะมีการจัดรูปแบบการดูแลในเรื่องของ long term care ในระบบต่อไปนะครับกลุ่มผู้สูงอายุที่แข็งแรงนะครับเราจะมีการส่งเสริมการออกกำลังกายที่สมวัยนะครับ การจัดกิจกรรมที่เหมาะสมรื่นเริงนะครับความสุขรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับให้คุณค่าแก่ผู้สูงอายุไปนะครับ แต่ในส่วนของผู้สูงอายุที่เจ็บป่วยนะครับเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าผู้ป่วย สูงอายุนี่ ที่ต้องได้รับการดูแล แบบไหนบ้างนะครับเป็นระบบของ long term care นะครับ ผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยติดบ้านนะครับมีการดูแลกันหมดนะครับเป็นการออกแบบร่วมกันนะครับในส่วนที่3นะครับจะเป็นการดูแลของทาง อบต.องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ จะเป็นการดูแลในส่วนของการจัดตั้งกลุ่มนะครับส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุนะครับ การจัดกิจกรรมรื่นเริงนะครับโดยเฉพาะแล้วโรงเรียนผู้สูงอายุนี่นะครับโรงเรียนดวนใหญ่ร่มโพธิ์ทองจะมีการจัดกิจกรรมอยู่บ่อยๆนะครับกลุ่มที่แข็งแรงกลุ่มที่ร่วมสังคมได้ก็จะมาร่วมตรงนี้นะครับ แต่ในส่วนของผู้ป่วยที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ เราก็จะมีการจัดกลุ่มจัดเซตออกไปเยี่ยมนะครับ ให้กำลังใจกันไปนะครับ ให้ดูแลทั้งผู้สูงอายุนะครับ ดูแลในกลุ่มของที่ผู้ดูแลด้วยนะครับรวมทั้งผู้ดูแลด้วยนะครับเป็นการดูแลทุกภาคส่วน เป็นการเยี่ยมให้น้ำใจกันเสริมพลังกันไปนะครับ ในการดูแลนะครับ สรุปโดยภาพรวมคือ เราจะดูแลผู้สูงอายุในทุกมิตินะครับ กายจิตสังคมนะครับ ในการดูแลก็มีการวางรูปแบบการดูแลในด้านของผู้นำชุมชนนะครับ ของด้านสุขภาพร่างกายนะครับ แล้วก็ด้านการช่วยเหลือจากอบต.สรุปแล้วคือเราดูแลในทุกภาคส่วนร่วมกันนะครับ เพื่อสุขภาพดีของผู้สูงอายุในประเทศตำบลดวนใหญ่ของเราครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับการดูแลผู้สูงอายุในเขตตำบลดวนใหญ่ของเรานะคะจะแบ่งออกเป็น2ส่วนคือกลุ่มจิตสังคม กลุ่มจิตสังคมเราจะดูแลในเรื่อง ส่งเสริมสุขภาพจิตส่งเสริมสุขภาพร่างกายทั่วไปนะคะโดยการที่ว่าเราจะมีการตรวจคัดกรอง สุขภาพผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูงเบาหวานนะคะแล้วก็โดยที่การดูแลกลุ่มนี้นะคะ เราจะเกิดจากการประเมิน ADL ซึ่งค้นหาโดยอสม.และ CG เราเองนะคะถ้ากลุ่มที่มี ADL หรือการประเมินกิจวัตรประจำวันต่ำกว่า 11 คะแนนลง 0 ถึง 11 นะคะเราจะเอาเข้ากลุ่มดูแลซึ่งเราเรียกว่าผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงนะคะ การดูแลกลุ่มนี้นะคะ จะได้รับการช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นถ้าโดยเฉพาะกลุ่มที่ 3 ที่ 4 เราก็จะมีอุปกรณ์ช่วยไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะอุปกรณ์ทำแผล พวกเตียงนอนนะคะซึ่งเราจะมีศูนย์กายอุปกรณ์ของตำบลเราอยู่ที่รพ.สต.นะคะ
องค์การบริหารส่วนตำบลใหญ่ได้มีโอกาสร่วมงานกับกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.โดยสสส.ได้ให้เราร่วมเป็นภาคีเครือข่ายมีโอกาสให้องค์การบริหารส่วนตำบลใหญ่ไปศึกษาดูงานและก็ไปร่วมกิจกรรมดูแนวทางในการดูแลผู้สูงอายุของเครือข่ายชุมชนอื่นๆที่ประสบความสำเร็จงั้นหลังจากนั้นเราได้กลับมาและก็มีการประชุมนัดหมายในการก่อตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุโดยตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุชื่อว่าโรงเรียนผู้สูงอายุดวนใหญ่ล่มโพทองมีภาคีเครือข่ายในการให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมของผู้สูงอายุก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลดวนใหญ่กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลดวนใหญ่โรงพยาบาลวังหิน การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยสถาบันราชภัฏศรีสะเกษโรงพยาบาลศรีสะเกษภาคีเครือข่ายยังมีอีกมากมายที่ให้การสนับสนุนเรา ไม่ว่าจะเป็นพมจ.ศรีสะเกษนะครับซึ่งให้ความกรุณาในด้านงบประมาณและก็สนับสนุนในการก่อสร้างสถานที่เรียนหรือโรงเรียนผู้สูงอายุ
คือหมูถ้ามีปัญหาแบบที่ว่า เกี่ยวกับนิ้วล็อกนี่ ก็ให้หยิบยืมไปใช้ได้เลยครับ
จากที่ได้เห็นหน่วยงานต่างๆเพิ่นเข้ามาเยี่ยมมาดูแลนั่น รู้สึกว่ามีความดีใจมีความม่วนว่า ขนาดว่า โรงเรียนผู้สูงอายุเมื่อเฒ่าส่ำนี้เขาก็ยังให้ความสนใจมาเฮ็ดให้มีภูมิใจหลาย
ผมไปโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ย ผมมีความสุขครับ แล้วก็ สนุกด้วย
ม่วนอยู่จ้ะก็รู้สึกว่าดีมีโอกาส พูดก็อยากให้ผู้บ่ทันได้เข้าไปเพราะเทื่อนี่ก็อยากให้เขาไปเรียนรู้อยากเขาไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดในการว่าเป็นโรงเรียนผู้เฒ่านี่มันบ่แม่นว่าไปเฒ่าซื่อๆเดะไปเฒ่ามีความรู้ความม่วนความสนุกสนานในจิตใจเบิกบาน คือกันกับเฮาที่บ่มีโรคมีภัยนี่ แต่ว่าตั้งทางที่คนมันก็มีความดันภาวะหวานธรรมดาเนาะแต่ว่าก็มันไปมันก็ม่วนมันบ่ได้มาคิดหนักอกหนักใจว่าเจ้าของมีโรคมีภัยใดมัน
สำหรับชุมชนท่องเที่ยวของเรานั้น เป็นการต่อยอดจากผู้สูงอายุที่ได้มอบมรดกของผู้สูงอายุไว้ในด้านของวัฒนธรรมให้กับลูกหลาน จนกลายมาเป็นชุมชนท่องเที่ยววัฒนธรรม และหมู่บ้านของเราได้รับคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านวัฒนธรรม ระดับตำบล ระดับอำเภอและระดับจังหวัด ส่วนชุมชนท่องเที่ยวของเรานั้น มีการบริหารจัดการขยะที่มีการต่อยอดจากการที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา แล้วมาใช้บริการในส่วนของสถานที่จนเกิดขยะและทำรายได้ให้กับชุมชนในทุกเดือน ซึ่งในการบริหารจัดการนั้น เราบริหารจัดการเดือนละ 2 ครั้ง ทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 สำหรับ วัฒนธรรมที่เราได้รับการถ่ายทอดนั้น มีคุณค่าทางจิตใจ ซึ่งเราจะถ่ายทอดให้กับลูกหลานของเราสืบต่อมา ดังที่ผู้สูงอายุได้ทำไว้ให้กับลูกหลาน ชุมชนท่องเที่ยวแห่งนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชม ได้ทุกวันและเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ